ว้าว ฮัลโหล ทุกคนดูนี่สิ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก โอ้โห สัตว์ป่ามากมายเลยทุกคน นี่มีตั้งช้างลิงม้าวัว โอ้โห มี elephant นี่มอเตอร์ไซค์เขินด้วยทุกคน ไหนดูซิมันวิ่งได้หรือเปล่าแหวนโอ้โห มันวิ่งได้ด้วยทุกคน นี่มีสองคัน ตัวนี้เป็นเสือ one two three let's go ไปแล้ว โอ้โห ว้าว เฮ้ย นี่ปลานีโมทุกคนฮ่าปลานีโมมันวิ่งได้ด้วย โอ้โห มันลอยไปด้วยทุกคนฟ้าเฮ้ย elephant ช้าง โอ้โห my god ไปเลย let's go เย่มันไปนู่นแล้ว ให้ตายสิโอ้โหมันฝ่ามันฝ่าฝูงไปเลยทุกคน นี่มีตัวนี้ด้วย ตัวนี้เหมือนจะเป็นช้างไทยเลยนะทุกคน โอ้ my god ไหนลองเปิด เฮ้ย ดูนี่สิ โอ้ นี่มันเดินได้เหมือนกันตัวนี้ โอ้โห แต่ตัวนี้จะช้ากว่า ไหน วี เอส กันหน่อย เจอกันหน่อย โอ้โห งัดกันหน่อยเร็ว นี่ โอ้โห สงสัยมันเป็นเพื่อนกันทุกคน นี่มีเจ้าลิงชิมแปนซีด้วย ว้าว เฮ้ย นี่มันเดินได้ เอาเอามามามา นี่ เค ว้าว เฮ้ย กบ โอ้โห นี่คลาว คลาว วัว ยาฮาโอ้ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์คอยาวทุกคน ไม่รู้มันเดินได้หรือเปล่านะ ไหนดูสิ โอ้โห มันน่าจะไม่มี battery นี่มันเดินแล้ว ว้าว ว้าว ฮ่าฮ่าเฮ้ย ducks เป็ด นี่ ไหนดูสิ โอ้โห เจ้าเป็ดนี่ก็หมุนได้ โอ้โห น่าสนุกมากทุกคน ใครใครอยากได้บ้าง ฮ่าฮ่าเฮ้ย ตัวนี้ลุกขึ้นมา เฮ้ย เจ้าช้าง elephant แล้วก็เจ้าปลาออกมาข้างนอก เฮ้ย ทุกคนมี alligator ด้วย นี่ alligator อ่า ว้าวจระเข้ว้าว เดี๋ยวมันจะไปกินปลาทุกคน เป็ดก็มี โอเคทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ วันนี้เราก็ลากันไปก่อน เราจะตามหาเจ้าช้างดีกว่า นี่เจ้าช้างมันมาถึงนี่เลย เฮ้ย โอเค ทุกคน bye bye.